สวัสดีครับเช้านี้มีต้มยำขาหมูมาฝากครับ ไปทำเลยครับ นี่ต้มน้ำขึ้นครับ ใส่คนอร์ลงไปสองก้อนครับผม ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีครับผม ตำลงไปเลยครับ นี่ตำพริกกระเทียมลงไปครับ นี่ ตามด้วยน้ำล้างครกครับ ใส่ลงไปครับ นี่แซ่บคือเก่าละครับ น้ำล้างครกนี่มะขามเปียกก้อนหนึ่งครับผม ตามด้วยหมูครับ ขาหมูที่เราต้มเลือดล้างเลือดมันออกแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับ นี่ปรุงรสด้วยผงชูครับ น้ำตาลจักหน่อยครับ เกลือครับ น้ำปลาหยอดจักหน่อยครับผม ปิดฝาไว้ครับ ให้มันเดือดสักพักครับ มันจะเปื่อยเนาะ มาซ้อนฟองมันออกครับผม นี่ครับ ซ้อนทิ้งเลยครับผม นี่เดือดประมาณนี้ครับ เริ่มเปื่อยแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายลูกโดดลงไปครับ บีบบักนาวครับ ให้มันมีกลิ่นหอมครับผม นี่ผักชีโรยหน้าครับ ให้มันสวยงามครับ ตักขึ้นเบิ่งครับ โอ้ เปื่อยแล้วครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับ เป็นตาน่ากินบ่ครับ มาครับ กินนำกันครับผม จะแซ่บบ่ผุน เปื่อยๆเลยครับ เช้านี้